วิธีทำ Multiple Dropdown ง่ายๆ ใน Google Sheet เพิ่มความสะดวกในการทำงานเป็นทีม อันดับแรกนะคะ เข้ามาที่ Google Sheet ของเรานะคะ ที่เราทำตารางไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเราจะมาทำ Drop Down ตรงนี้กันนะคะ ให้เป็น Multiple Dropdown ว่า Content หนึ่ง Content สอง Content สาม เนี่ยเขาต้องลงในช่องทางไหนบ้าง เพราะหนึ่ง Content เนี่ยเราลงได้หลายช่องทางใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มี Drop Down เป็น Individual เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น Multiple กันสำหรับใครที่ไม่ทราบว่า Drop Down ทำอย่างไรนะคะ วิธีทำง่ายมากเลยค่ะ กดที่ชีตใดชีตหนึ่งนะคะ จากนั้นมาที่ Data ค่ะ แล้วก็มาที่ Data Validation จากนั้นก็ Add Drop Down ไปเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าเราจะให้เขามีกี่ Drop Down นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด Done ไปเลยนะ กลับมาที่ Drop Down ของเรากันบ้างค่ะ เมื่อเราทำ Drop Down ของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกที่ Drop Down ของเราแล้วก็มาที่ Edit Button เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ง่ายมากให้เรากดแค่ allow multiple selections นะคะ ก็กด Done ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกได้เลยว่า Content หนึ่ง Content สอง Content สามเนี่ยเราจะลงกี่ช่องทางบ้าง อย่างเช่น Content หนึ่งนะคะ เราจะลงแค่ Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็คลิก TikTok ไปนะ หรือเราอยากลง ไอ จี ด้วย แล้วก็คลิกที่ ไอ จี เลยจะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถทำกับ drop down ทุกๆ drop down ที่เรามีอย่างเช่น status ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆสำหรับคนที่ทำงานเป็นทีมทำงานกันหลายคนก็จะได้ทราบนะคะว่าคอนเทนต์ไหนลงช่องทางไหนบ้าง หรือคอนเทนต์ไหนใครเป็นผู้รับผิดชอบบ้าง ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย